おはようございます สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้ตื่นขึ้นมาทำโอเบนโตะให้สามีไปทำงานค่ะ เมนูแรกเลยก็คือเห็ดผัดเนยกระเทียมค่ะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือเอาเนยใส่กระทะนะคะ หลังจากนั้นพอเนยละลายก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ ผัดกระเทียมให้พอเหลืองสุกนะคะ แล้วก็ใส่ เห็ดเข็มทองลงไปค่ะ แล้วก็ผัดจนกว่าเห็ดเข็มทองจะสุกนะคะ โรยเกลือเล็กน้อยได้แล้วค่ะ เห็ดผัดเนยกระเทียมเมนูแรกค่ะ มาทำเมนูที่ 2 กันเลยค่ะ เมนูที่ 2 ก็คือ ใส่น้ำมันค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเหมือนเดิมนะคะ ผัดกระเทียมจนกว่ากระเทียมจะเหลือง นะคะ แล้วตามด้วยหน่อไม้ฝรั่งค่ะ หลังจากนั้นผัดหน่อไม้ฝรั่งจนกว่าจะสุกนะคะ เติมผงปรุงรสน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอยลายได้เลยค่ะ ต่อมาเติมน้ำมันหอยเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ผัด ให้ทุกอย่างเข้ากัน พอสุกแล้วตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะเราจะได้ผัดหน่อไม้ฝรั่งหอยลายค่ะ มาทานข้าวเช้ากันค่ะ ไว้เจอคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ